สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้พวกเราก็อยากจะขอพาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Sniper Rogue Mission ภารกิจล่าข้ามชาติ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมือสไนเปอร์ฝีมือพระกาฬของกองทัพ ต้องมาร่วมมือกับเจ้าหน้าที่มือดีของมาตุภูมิ เพื่อออกล้างบางแก๊งมาเฟียค้ามนุษย์ แต่ทว่าในภารกิจครั้งนี้ มันกลับได้มีคนในของ CIA เป็นหนอนบ่อนไส้ให้กับพวกมันด้วย นั่นก็เลยทำให้แบรนดอนพระเอกของเราที่มาร่วมมือกับซีโร่เจ้าหน้าที่ของมาตุภูมิไม่สามารถพึ่งคนของทางการได้ เมื่อไม่เหลือทางเลือกอะไรแล้ว พวกเขาก็เลยต้องหันไปพึ่งอดีตนักฆ่าที่เคยเป็นศัตรูคู่อาฆาตในหนังภาคที่แล้วมาก่อน ซึ่งสุดท้ายพวกเขาจะล้างบางแก๊งค้ามนุษย์พวกนี้ไปได้หรือไม่ รวมถึงเรื่องราวการต่อสู้ในหนังเรื่องนี้มันจะโคตรโหดโคตรมันขนาดไหน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา พวกเราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยหนังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ โดยที่ตัวหนังก็ได้เปิดเรื่องมาที่แบรนดอนพระเอกของเรา ซึ่งแบรนดอนเขาก็เหมือนกำลังจะจับตาดูใครบางคนจากที่ที่มันไกลมากๆ ระหว่างกำลังเฝ้าจับตาดูหญิงสาวตรงหน้า แบรนดอนก็ได้บ่นซีโร่ที่โทรมาหาเขาไม่เลิก เพราะว่าไองานนี้ซีโร่ก็ได้ฝากฝังให้เขามาช่วย และในเวลาเดียวกันนี่เองซีโร่ก็เหมือนกำลังจะพาหน่วยของเขาไปถล่มหรือว่าจัดการอะไรบางอย่างเลย แต่ทว่าหลังจากที่แบรนดอนเขาเฝ้ามาหลายชั่วโมงแล้ว แบรนดอนเขาก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าเล็กผู้หญิงคนนี้จะมีอะไรที่ผิดปกติ มีหนำซ้ำคูซามาโนเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ CIA ที่ซีโร่เขาคาดว่าน่าจะมานัดเจอกับเล็กผู้หญิงที่แบรนดอนเขากำลังเฝ้าอยู่ แต่จนถึงตอนนี้คูซามาโนก็ยังไม่ได้โผล่หัวออกมา มันก็เลยไม่แปลกอะไรที่แบรนดอนเขาจะบ่นออกมาบ้าง ซึ่งถัดมาตัวหนังก็ได้ตัดภาพไปที่แก๊งมาเฟียแก๊งหนึ่ง โดยเจ้าพวกนี้ก็เหมือนจะมีธุรกิจค้ามนุษย์จับผู้หญิงหน้าตาดีที่ไม่รู้จะไปที่ไหน เอาพวกเธอมารวมตัวกันจับแต่งตัวโป๊ะๆแล้วก็ไลฟ์สดโชว์ความเซ็กซี่แลกกับบิตคอยน์ที่คนเข้ามาดูจะ donate ให้ แต่ทว่าระหว่างที่ธุรกิจชั่วของเจ้าพวกนี้มันกำลังไปได้สวย จู่ๆไซมอนชายเนิร์ดประจำแก๊ง ซึ่งเขาก็มีหน้าที่ดูแลข้อมูลภายในให้กับแก๊ง ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไร มันก็ทำให้ไซมอนลุกมาจากโต๊ะ เดินตรงเข้ามาพับกล้องของแมรี่เจน หญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังไลฟ์สดเหมือนกับคนอื่น มีหนำซ้ำเขาก็ยังบอกกับเธอว่าไม่มีเวลาแล้ว รีบหนีไปจากที่นี่เมื่อปลอดภัยเมื่อไหร่ให้เอาเบอร์เขาในกระเป๋าเสื้อโทรกลับมา ตอนแรกแมรี่เจนเธอก็งงว่านี่มันเรื่องอะไรทว่าเมื่อดูจากสีหน้าของไซมอนที่ทั้งสองคนน่าจะมีความสัมพันธ์อะไรบางอย่างกันแบบลับๆ เธอก็พอรู้สึกได้ว่านี่มันคงเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย สุดท้ายแมรี่เจนเธอก็เลยเลิกถาม พร้อมกับหันหลังวิ่งออกไปจากตรงนี้ตามคำบอกของไซมอน ในช่วงเวลาเดียวกันนี้เอง ดูเหมือนว่าทุกคนในแก๊งของไซมอนก็น่าจะกำลังเตรียมตัวทำอะไรบางอย่างแบบโคตรจะเร่งรีบ แดกที่เป็นหัวหน้าเขาได้สั่งให้ทุกคนเตรียมอาวุธ ส่วนพวกเนิร์ดก็ไปลบทุกอย่างทำให้เหมือนพวกเราไม่เคยมีตัวตนซะ ส่วนเหตุผลว่าทำไมแก๊งของแดกถึงต้องทำแบบนั้น มันก็เป็นเพราะว่าอีกไม่นานจะมีเจ้าหน้าที่บุกเข้ามาที่นี่แล้ว เพื่อทำลายหลักฐานในระหว่างที่พวกเนิร์ดกำลังลบข้อมูลทั้งหมด เหล่าบรรดาพวกชั่วช้าที่พร้อมจะมือเปื้อนเลือด พวกเขาเหล่านี้ก็ได้เดินตรงเข้ามาหาสาวๆที่กำลังไลฟ์สด และแล้วกลุ่มของแดกก็ได้เริ่มลงมือฆ่ากวาดล้างผู้หญิงทุกคน ชนิดที่ว่ามันโคตรจะโหดโคตรจะเหี้ยม แบบที่จะไม่ให้มีใครรอดตายไปได้สักคนเดียว ไม่ว่าพวกเธอจะพยายามหนีตายไปทางไหน คนของแดกก็ยังตามไปลากทุกคนมาฆ่าทิ้ง หรือแม้จะมีคนหนึ่งที่หลุดหนีออกไปข้างนอกได้ เธอก็ยังโดนกิวดี้มือสไนเปอร์ประจำแก๊งซุ่มยิงจัดการมาจากข้างหลัง เรียกได้เลยว่าแก๊งค้ามนุษย์ของแดกเนี่ยมันโคตรจะเหี้ยมมากๆ และในระหว่างที่พวกมันกำลังกวาดล้างพวกผู้หญิง แมรี่เจนที่โชคดีหนีออกมาก่อน เธอก็ได้ยืนดูเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยความหวาดกลัวอยู่ด้วย ซึ่งสุดท้ายหลังจากที่จัดการหลักฐานทุกอย่างหมดแล้วแดกก็ได้สั่งให้ทุกคนในแก๊งอพยพออกไปจากตรงนี้ให้เร็วที่สุด ส่วนในฝั่งแบรนดอนเพลของเรา ในที่สุดตอนนี้คุซามาโนะเขาก็โผล่หัวออกมาแล้วมิหนำซ้ำยังดูเหมือนกับว่าคุซามาโนะน่าจะรู้จักกับเล็กผู้หญิงที่ซีโร่สั่งให้เขามาเฝ้าด้วยทว่าในตอนที่แบรนดอนพยายามโทรไปบอกให้ซีโร่รู้เรื่องนี้ ไม่ว่าจะโทรไปเท่าไหร่ปรากฏว่าซีโร่ก็ไม่ยอมรับสาย ซึ่งเหตุผลที่ซีโร่ไม่ยอมรับ มันก็เป็นเพราะว่าเขากำลังพาหน่วยจู่โจมของตัวเอง บุกเข้าไปถล่มแก๊งค้ามนุษย์ของแดกแต่ยังไงซะในตอนที่ทีมของซีโร่พังประตูบุกเข้ามา ทางด้านแดกที่ไหวตัวทัน พวกมันก็ไม่เหลืออะไรไว้ให้เลย สิ่งเดียวที่ฝั่งซีโร่ได้เจอ มันก็มีแต่ศพของผู้หญิงเปลือยกาย ที่พวกเธอเพิ่งจะถูกฆ่าตายไปประมาทแค่นั้น มีหนำซ้ำด้านแบรนดอนที่กลัวว่าคูซามาโน่จะหนีไปก่อน เขาก็ได้ถือวิสาสะบุกเข้ามาคุมตัวคูซามาโน่เอาไว้ ซึ่งในตอนที่แบรนดอนจับตัวคูซามาโน่ได้ซีโร่ที่เสร็จเรื่องฝั่งตัวเองก็ยอมรับสาย แบรนดอนเขาก็เลยรายงานว่าหมอนี่คงรู้จักกับเล็ก แถมทั้งสองคนก็ยังดูสนิทสนมกันมาก แต่ทว่าในเช้าวันต่อมาด้วยความที่แบรนดอนก็บุกเข้าไปจับตัวคูซามาโน่ที่เป็นถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ CIA โดยที่เขาไม่ได้มีหลักฐานเอาผิดคูซามาโน่สักอย่าง นั่นมันก็เลยทำให้สโตนผู้บังคับบัญชาของแบรนดอนได้เรียกพระเอกของเรามาคุยแบบส่วนตัว และถึงแม้แบรนดอนจะพยายามอธิบายว่าซีโร่ขอให้เขาไปช่วย แต่ไอ้คำแก้ตัวแค่นี้มันก็ฟังไม่ขึ้นอยู่แล้ว มีหนำซ้ำคูซามาโน่ที่เหมือนจะแค้นจัดหมอนี่ก็ยังได้เข้ามาซ้ำเติมแบรนดอน โดยก็ได้บอกว่าเขาน่าจะมาทันในตอนที่แบรนดอนคืนตาใช่ไหม สโตนที่ไม่อยากให้หมอนี่เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของเขา ก็เลยบอกไปว่าเดี๋ยวเขาจัดการเรื่องนี้เอง แต่ยังไงซะถึงแม้สโตนจะไล่คูซามาโน่ออกไปแล้วไอเรื่องความผิดที่แบรนดอนไปก่อเอาไว้มันก็ยังไม่ได้หายไปไหน สุดท้ายสโตนก็เลยต้องยึดตาเจ้าหน้าที่ของแบรนดอนมาก่อน ซึ่งพอจบเรื่องของแบรนดอน ตัวหนังก็ได้ตัดสลับกลับไปที่แก๊งของแดก โดยหลังจากที่แดกเขามาเช็คดูแล้ว มันก็ทำให้เขาโคตรจะหัวร้อน เพราะว่าพวกเขาก็เพิ่งจะรู้ตัวว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งรอดตายไปได้ แดกก็เลยมาด่าลูกน้องว่าพวกแกนับเลขไม่เป็นกันหรือไง เห็นไหมว่าตอนนี้ยายแมรี่เจนนั้นเธอได้เอาเรื่องทั้งหมดไปแจ้งตำรวจทำให้อีกไม่นานจะมี FBI มารับตัวเธอแล้ว เพื่อจัดการปัญหาที่มันจะเกิดต่อไปจากนี้ แดกเขาก็เลยสั่งให้กิลดี้กับพี่ชาย ไปจัดการฆ่าปิดปากแมรี่เจนซะสองพี่น้องก็เลยขับรถไปหาที่ซุ่มยิงจัดการกับเธอ แต่แล้วก็ดูเหมือนว่าโชคมันจะไม่เข้าข้างกิลดี้เอาซะเลย เพราะว่าในจังหวะที่ซีโร่เข้ามารับตัวแมรี่เจน แล้วซีโร่ก็มีปัญหากับตำรวจ เนื่องจากประวัติของเขามันก็ถูกลบออกไปจนหมด ในตอนที่เขากำลังเคลียร์ปัญหาแมรี่เจนเธอก็เลยจะไปรอข้างนอกทว่าเธอก็เหลือบไปเห็นกระดาษโน้ตของไซมอนที่มันบังเอิญไปตกอยู่ตรงพื้น ในตอนที่กิลดี้เขาลั่นไกมา ปรากฏว่าแมรี่เจนก็ก้มลงไปเก็บเศษกระดาษพอดี นั่นก็เลยทำให้กระสุนของกิลดี้ก็พลาดเป้าพุ่งไปทะลุร่างในตำรวจที่กำลังยืนคุยกับซีโร่พอซีโร่ได้เห็นว่ามีใครบางคนกำลังรอจัดการกับแมรี่เจนตัวเขาก็เลยรีบพาเธอวิ่งมาที่รถและก็โชคดีที่กิลดี้ยิงไม่โดนพวกเขาทั้งคู่ท้ายที่สุดซีโร่ก็เลยพาแมรี่เจนหนีตายมาได้อย่างฉิวเฉียดกลับกันกิลดี้ที่ไม่สามารถกำจัดแมรี่เจนไปได้มันก็ทำให้ตัวเขาโคตรจะผิดหวังรวมถึงพี่ชายของกิลดี้ก็โกรธมากๆในตอนที่กลับมาแจ้งแดกว่าทำพลาดแดกเขาก็ถึงกับโกรธจนตาเหลือกคนอื่นในแก๊งที่กำลังนั่งดูอยู่พวกเขาก็เลยเดากันว่าท่าทีแบบนั้นมันคืออะไรด้านไซมอนก็เลยพูดแทรกว่าสองพี่น้องต้องทำพลาดแน่ๆมันถึงที่ทำให้แดกโกรธมากขนาดนั้นทว่าคนอื่นในแก๊งก็แปลกใจเพราะระหว่างที่ไซมอนพูดหมอนี่ก็ดูดีใจเกินหน้าเกินตาไซมอนเขาก็เลยต้องพูดกลบเกลื่อนเรื่องนี้ไปก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเขาพลาดถูกจับได้รับรองได้เลยว่าเขาเนี่ยคงจบไม่สวยแน่ๆตัดภาพกลับมาที่ซีโร่ที่เขาพาแมรี่หนีรอดมาได้ทว่าเขาเองก็ไม่รู้ว่าจะพาเธอไปหลบตรงไหนเนื่องจากตอนนี้แมรี่เธอก็กำลังถูกแก๊งมาเฟียล่าหัวไม่หนำซ้ำซีโร่ก็ยังถูกคนในลบประวัติตัวเองหมายความว่าเขาก็คงจะไม่สามารถพึ่งทางการกับเรื่องนี้ได้แล้วถึงแม้จะไม่อยากเลือกทางนี้มากนักแต่ในเมื่อมันก็ไม่เหลือทางอื่นซีโร่ก็เลยพาแมรี่มาหลบที่บ้านภรรยาเก่าของเขาซึ่งก็โชคดีที่สามีใหม่เธอกับซีโร่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยไม่หนำซ้ำเขาก็ยังต้อนรับซีโร่แมรี่แล้วก็แบรนดอนที่ตามมาที่หลังอย่างดีด้วยแต่ยังไงซะจะให้อยู่ที่นี่กันไปตลอดก็คงจะไม่ได้ซีโร่ก็เลยเรียกแบรนดอนออกมาปรึกษาเรื่องนี้กัน2คนข้างนอกโดยที่เขาก็ได้บอกกับแบรนดอนไปว่าถ้าเกิดพวกเราพึ่งทางการไม่ได้ซีโร่เขาก็พอรู้จักคนคนหนึ่งที่สามารถช่วยได้อยู่แถมเธอคนนั้นก็ยังไม่ใช่ใครอื่นเพราะว่าเธอก็คือเลดี้เดธหรือว่าชื่อจริงก็คือยูกิมือสไนเปอร์คู่อาฆาตกับพระเอกของเรานี่เองซีโร่เขาพอรู้ว่าตอนนี้ยูกิกบดานอยู่ไหนในเช้าวันต่อมาทั้ง3คนก็เลยพากันเดินทางมาที่บัลติมอร์ฮิลซึ่งหลังจากที่มาถึงแบรนดอนกับซีโร่ก็จะแยกกันไปตามหาตัวยูกิโดยการเอารูปเธอลองถามคนในเมืองดูว่าเคยเห็นเธอไหมแต่ทว่าฝั่งยูกิที่เธอรู้ตัวทันตัวเธอเองก็ได้หยุดทำงานเด็กเสิร์ฟแล้วก็วิ่งไปซ่อนแถมในตอนที่แบรนดอนเข้ามาหาตัวเธอในร้านทุกคนในร้านก็ต่างส่ายหัวบอกว่าไม่รู้จักเธอทั้งนั้นทว่าพอจะเดินมาถามชายเสื้อแดงคนนี้ปรากฏว่าหมอนี่ก็ชิงพูดก่อนเลยว่าให้ตามเขามารวมถึงระหว่างทางที่แบรนดอนพยายามถามว่ารู้จักยูกิได้ยังไงชายคนนี้ก็ยังเอาแต่บอกให้แบรนดอนหุบปากพระเอกของเราก็เลยงงเป็นไก่ตาแตกไปเลยจนสุดท้ายพอเดินมาถึงตอกหนึ่งชายเสื้อแดงก็ได้ชี้ให้แบรนดอนไปรอข้างในซึ่งระหว่างที่แบรนดอนกำลังมองดูว่าจะไปหายูกิตรงไหนทันใดนั้นยูกิก็ได้วิ่งเข้ามาเข่าลอยใส่เขาไม่หนำซ้ำเธอก็ยังชักมีดขึ้นมาจ้วงใส่แบรนดอนไม่ยั้งแม้แบรนดอนจะพยายามบอกให้เธอหยุดฟังเขาก่อนยูกิเธอก็ไม่สนเอาแต่เล่นงานแบรนดอนไม่หยุดในเมื่อมันก็ช่วยอะไรไม่ได้พระเอกของเราก็เลยต้องสู้เธอสวนกลับไปบ้างทว่าก่อนทั้งสองคนจะฆ่ากันตายอยู่ตรงนี้ซีโร่ที่เหมือนจะเคยช่วยยูกิเอาไว้เขาก็ได้โผล่เข้ามาห้ามทั้งสองคนเอาไว้ก่อนพอซีโร่เข้ามาแทรกยูกิเธอก็เลยยอมหยุดฟังเรื่องทั้งหมดรวมถึงพอเห็นว่าลำบากยูกิเธอก็ยังยอมพาทั้ง3คนไปที่บ้านแต่ยังไงสาในตอนที่รู้ว่าซีโร่กับแบรนดอนอยากให้เธอไปช่วยเพราะว่าทั้งสองคนไม่สามารถพึ่งทางการได้แล้ว ยังไม่ทันจะเล่าจบยูกิเธอก็ปฏิเสธ แล้วก็จะไล่พวกซีโร่ออกจากบ้านไปเลย แมรี่เจนที่เห็นเธอก็เลยพูดแทรกโดยเธอก็ได้เล่าเรื่องของตัวเอง ตั้งแต่สมัยที่เป็นเด็กกำพร้าอาศัยอยู่ที่บ้านอุปถัมภ์อยู่มาวันหนึ่งมันก็มีคนมาบอกกับเธอ ว่าได้เจอพ่อกับแม่ตัวจริงของเธอแล้ว มีหนำซ้ำก็ยังบอกกับเธอมาด้วยว่าเธอมีน้องชายอีกคนนึงในตอนที่คนเหล่านี้บอกว่าจะพาไปเจอพ่อแม่ มันก็เลยทำให้แมรี่เจนเธอดีใจมากๆแต่แล้วหลังจากที่เธอก้าวขาออกมาจากบ้านอุปถัมภ์มันก็เหมือนกับว่าชีวิตของเธอได้ตกไปสู่นรก เนื่องจากไอ้พวกชั่วเหล่านี้ พวกมันก็ได้จับเธอรวมถึงผู้หญิงอีกมากมาย เอาพวกเธอมาไลฟ์สดโป๊เปลือยแลกกับบิตคอยน์โทรศัพท์ก็ไม่ให้ใช้เพื่อนก็ไม่ให้คบชีวิตการเป็นอยู่มันก็โคตรจะแย่ จะบอกว่าพวกเธอกำลังตกนรก มันก็ดูจะไม่เกินจริงสักนิดคำพูดเมื่อกี้มันเหมือนจะไปสะกิดอะไรบางอย่างในใจของยูกิขึ้นมา ขณะที่ทำให้ยูกิยอมตอบตกลงช่วยเหลือซีโร่แล้วก็แบรนดอนเลย และในเมื่อตอนนี้ก็ได้ยูกิมาช่วยอีกแรงหนึ่งแมรี่เจนก็เลยบอกไปต่อ ว่าในตอนที่หนีมาไซมอนแอบใส่เบอร์โทรศัพท์มาในกระเป๋าเสื้อให้ด้วย แต่ถ้าเกิดจะใช้โทรศัพท์ธรรมดาโทรกลับไป พวกเขาก็อาจจะถูกดักฟังก็ได้เหมือนกัน แบรนดอนเขาก็เลยอยากจะใช้โทรศัพท์ที่มันเข้ารหัสเอาไว้ ซึ่งทางด้านยูกิก็รู้จักคนที่สามารถช่วยเรื่องนี้ได้พอดี โดยที่หมอนั่นก็คือชายเสื้อแดงเมื่อกี้ และเขาก็ใช้ชื่อว่าสายลับพีทยูกิได้พาทั้ง 3 คนมาหาพีทเพื่อจะขอให้พีทเขาช่วยเรื่องโทรศัพท์เข้ารหัสหน่อย แต่แล้วถึงแม้จะได้พีทช่วยจัดการเรื่องโทรศัพท์ให้ทว่าในตอนที่แมรี่เจนโทรกลับไปหาไซมอน มันก็เป็นจังหวะที่ไซมอนบังเอิญทิ้งโทรศัพท์กับแมนนี่เอาไว้ พอแมนนี่รับสายแล้วได้ยินว่าปลายสายคือแมรี่เจน ตัวเขาที่รู้สึกว่าไซมอนต้องซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้แน่ๆแมนนี่เขาก็เลยเดินเอาเรื่องนี้ไปบอกให้กับแดกได้รู้ หลังจากแดกได้รู้เรื่อง เขาก็เลยเดินเข้ามาหาไซมอนในตอนที่กำลังล้างแก้ว โดยที่แดกก็ได้อ้างว่าตรงนี้มันมีเศษแก้วอยู่นะ ขอยืมโทรศัพท์ของไซมอนมาส่องไฟดูหน่อยได้ไหม พอถูกขอแบบนั้น ตอนแรกไซมอนก็อำอำอึงๆแต่ถ้าเกิดไม่ยอมยื่นโทรศัพท์ไปให้แดก มันอาจจะทำให้แดกสงสัยเขามากกว่าเดิม สุดท้ายไซมอนก็เลยต้องจำใจยื่นโทรศัพท์ตัวเองไปให้ ในจังหวะนั้นปรากฏว่าแมรี่เจนก็โทรเข้ามาพอดี ไซมอนก็เลยแก้ตัวไปว่ามันเป็นแค่เบอร์ขายของแค่นั้นแหละทว่าถึงแม้ไซมอนจะไม่รับสายแมรี่เจนก็ยังโทรเข้ามาไม่หยุด แดกที่รู้ความจริงอยู่แล้ว เขาก็เลยบังคับให้ไซมอนรับสายพร้อมกับเปิดลำโพงซะ ถ้าไม่ทำลูกน้องเขาที่ล้อมอยู่ ก็คงจะพร้อมใจกันจัดการกับไซมอนแน่ๆ เมื่อเลือกอะไรไม่ได้ไซมอนก็เลยต้องรับสายแมรี่เจนด้วยสีหน้าที่โคตรจะซีด และหลังจากที่เขาได้คุยกับแมรี่เจนแล้วไซมอนก็แกล้งบอกว่าเขาดีใจมากที่เธอปลอดภัย รวมถึงเขาก็ยังบอกกับเธอไปด้วย ว่าเดี๋ยวเขาจะไปหาในจุดที่แมรี่เจนอยู่ให้ส่งที่อยู่มาเลย แมรี่เจนที่ไม่ทันรู้ตัว เธอก็เลยข้อความส่งที่อยู่มา ซึ่งพอเช็คดูถ้าเกิดออกตอนนี้ พรุ่งนี้เช้าพวกเราก็จะไปถึงพอดี และถ้าเป็นแบบนั้นแดกก็ได้พูดกับไซมอนว่าดีใจด้วยนะ เพราะว่าแมรี่เจนก็ทำให้เขายืดเวลามีชีวิตไปได้อีกวันหนึ่งแดกเขาได้หันไปคุยกับกิลดี้โดยที่เขาก็บอกให้กิลดี้ไปแก้มือซะรวมถึงรอบนี้เพื่อการพลาดแดกก็จะไปเองเลยด้วย ซึ่งระหว่างที่พวกของแดกกำลังพากันขับรถเพื่อจะไปจัดการกับแมรี่เจน ทางฝั่งสโตนก่อนที่เขาจะกลับบ้าน จดหมายหลักฐานคดีฆ่าตัวตายของเล็ก ผู้หญิงที่แบรนดอนเขาไปเฝ้าในตอนต้นเรื่อง มันก็ได้ถูกส่งมาถึงออฟฟิศเขา และพอสโตนเขาได้ลองเปิดดู ปรากฏว่าข้อมูลข้างในมันก็มีเรื่องน่าสงสัยอยู่มาก โดยเฉพาะเรื่องจดหมายที่มันถูกส่งมาจากยูทิก้า ซึ่งในตอนที่สโตนได้เห็นเขาก็รู้สึกตังหงิดใจขึ้นมา และจากเรื่องนี้มันก็เลยทำให้สโตนเขาตัดสินใจมาหาคุซามาโนะเนื่องจากคุซามาโนะเขาก็เป็นคนรับผิดชอบคดีของเล็ก เพราะว่าตัวเล็กที่เหมือนจะเป็นเจ้าแม่แก๊งค้ามนุษย์คุซามาโนะเขาก็ตามสืบเรื่องของเธอมาตั้งหลายปีแล้ว แต่ทางด้านสโตนก็พยายามบอกว่าหลังจากที่ได้มาประจำการอยู่เมืองนี้ เขาก็เริ่มรู้สึกชอบมันขึ้นมาบ้างแล้วนะ ที่นี่มันปลอดภัยขนาดที่ว่าเขาไม่ต้องพกปืนในบ้านเลย แต่ยังไงเพื่อป้องกันตัวเขาก็ยังเหลือไม้เบสบอลเอาไว้ที่เตียงอยู่นะ ส่วนเรื่องหลักฐานของเล็กที่สโตนเขารู้สึกสงสัย ว่าหลักฐานพวกนั้นมันเป็นของปลอมหรือเปล่า หรือว่ามีใครที่อยากจะจัดฉากให้เธอฆ่าตัวตายไหมทว่าคูซามาโนะเอาแต่ต่อปากต่อคำไม่ได้บอกมาตรงๆ มันเลยทำให้สโตนเขาปักใจเชื่อ ว่าหมอนี่ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับเล็กแน่ๆ แต่ยังไงซะถ้าเกิดไม่มีหลักฐานสโตนก็ยังทำอะไรมากไม่ได้ทว่าเขาเองก็ได้เตือนให้คูซามาโนะรู้เอาไว้ ว่าลูกศิษย์เขาอย่างซีโร่และก็แบรนดอนสองคนนั้นก็คงจะไม่ปล่อยให้คูซามาโนะลอยนวลไปแน่นอน แกน่ะเตรียมตัวรอรับแรงกระแทกได้เลย ถัดมาตัวหนังก็ได้ตัดสลับกลับมาที่พวกของแบรนดอน หลังจากที่เมื่อคืนนอนพักกันจนเต็มอิ่มแล้ว ในตอนเช้าก่อนที่ไซมอนจะมาถึง พวกแบรนดอนก็มานั่งคุยกันว่าจะเอายังไงกันต่อกับเรื่องนี้ ไม่แน่ทางด้านไซมอนที่มานัดเจออาจจะถูกสะกดรอยตามมาก็ได้ ด้านแมรี่เจนที่ตื่นมาทีหลัง เธอก็ได้บอกว่าไซมอนนัดพวกเราไปเจอที่ร้านกาแฟ เธอก็เลยส่งข้อความตอบกลับไปว่าเดี๋ยวจะมาเจอตอน9โมง ซึ่งณตอนนี้ในช่วงเวลาเดียวกัน ทางด้านไซมอนที่มาพร้อมกับแดก หลังจากที่เขาได้บอกกับแดกว่าแมรี่เจนยืนยันนัดมาแล้ว พอหมดประโยชน์แดกก็เลยให้ราดีลูกน้อยคนหนึ่งที่มาด้วย จัดการเป่าสมองไซมอนทิ้ง หลังจากนั้นทั้ง 3 คนก็มาคุยเรื่องแผนกันต่อ โดยที่แผนของไซมอนเขาก็จะให้กิลลี่มือสไนเปอร์ประจำกลุ่มที่คอยซุ่มอยู่ตรงนี้ เป็นคนรับหน้าที่ยิงจัดการกับแมรี่เจนทว่าพวกเขาก็รู้ดีว่ามันมี FBI เข้ามาเกี่ยวด้วย อีกอย่างพวกเขาก็ไม่รู้ว่าหมอนั่นจะโผล่มาไหม เพื่อความชัวร์แดกก็เลยจะส่งให้ราดีไปนั่งอยู่ตรงร้านกาแฟด้วย และถ้าเกิดสามารถยืนยันตัว FBI อย่างซีโร่ได้เมื่อไหร่ ก็ให้กิลดี้ลงมือยิงจัดการกับ FBI ก่อนเลย แล้วนัดที่ 2 คอยจัดการกับแมรี่เจนตัวปัญหา และหลังจากจัดการกับ 2 คนนั้นเสร็จ ราดีก็ค่อยถอนตัวกลับออกมาทว่ามันก็ไม่ได้มีแค่ฝั่งของแดกที่วางแผน เพราะว่าในช่วงเวลาเดียวกันนี้เอง ทางฝั่งแบรนดอนพระเอกของเราก็กำลังวางแผนเหมือนกัน แถมแผนของพวกเขามันก็เหมือนกับแดกเป๊ะๆโดยที่ซีโร่ที่กลัวว่าพวกนั้นอาจจะรู้ตัวตนของเขาหรือเปล่า ซีโร่ก็เลยจะเปลี่ยนตัวแทนที่เขาจะไปกับมารีเจน ก็ให้เป็นยูกิที่พวกนั้นไม่รู้ตัวตนแน่ๆเป็นคนไปนั่งตรงร้านกาแฟ เพื่อคอยปกป้องแมรี่เจนจากตรงนั้น ถ้าเกิดว่าไซมอนพาใครมาด้วยยูกิที่ว่องไวอยู่แล้วก็คงจะสามารถรับมือได้ทัน ส่วนตัวเขากับแบรนดอนก็จะคอยซุ่มดูอยู่จากตรงนี้ ถ้าแดกมันโผล่มาเมื่อไหร่แบรนดอนเขาก็จะรับหน้าที่เป็นคนปิดฉากเรื่องนี้เอง พอจบเรื่องยูกิก็ค่อยพาแมรี่เจนหนีออกมา ซึ่งหลังจากคุยเรื่องแผนกันเสร็จยูกิที่กลัวว่าแมรี่เจนจะเป็นอันตราย เธอก็เลยอยากจะให้แมรี่พกมีดไปด้วย ทว่าแมรี่ที่เหมือนจะใช้มีดเป็นอยู่เหมือนกัน เธอก็โชว์ควงมีดพับแบบโคตรจะเท่ขณะที่ว่าซีโร่ที่พูดว่าเป็นห่วงเธอเมื่อกี้เขาก็ขอถอนคำพูดกันเลยทีเดียว และแล้วหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายตะเตรียมแผนกันเสร็จ ฝั่งแมรี่เจนที่มียูกิเดินนำมาก่อน ทั้งสองคนก็มานั่งรอในร้านกาแฟตามที่นัดกับไซมอนเอาไว้ โดยที่พวกเขาก็ไม่รู้ตัวเลย ว่าราดีคนของแดกก็มานั่งรออยู่ก่อนแล้ว และหลังจากที่ทุกคนประจำจุดของตัวเอง ทางด้านแบรนดอนก็พยายามมองหา ว่าตัวไซมอนหรือว่าพวกของเด็กจะโผล่มาตอนไหน ส่วนกิลลี่เขาก็พยายามส่องกล้องหาเหมือนกันว่า FBI ที่จะมากับแมรี่เจนอยู่ตรงไหนทว่าด้วยความที่ซีโร่ก็ไม่ได้มาด้วยตัวเอง ถึงแม้จะผ่านไปสักพักหนึ่งกิลลี่เขาก็ยังไม่เจอคนที่มีท่าทีผิดปกติเลย กลับกันทางฝั่งแบรนดอนที่เหมือนจะมีประสบการณ์มากกว่า เขาก็เริ่มรู้สึกสงสัยในตัวของรารี่ขึ้นมาบ้างแล้ว เนื่องจากหมอนันที่นั่งอ่านหนังสือ The Terminator มันก็ผ่านมานานแล้ว แต่หมอนันก็ยังไม่ยอมเปิดหน้าถัดไปสักที ถ้าไม่ใช่คนที่อ่านหนังสือช้าโคตรๆก็คงเป็นพวกที่มานั่งรออะไรบางอย่างแน่ๆมีหนำซ้ำท่าทีของยูกิตรงนั้น เหมือนว่าเธอก็รู้สึกอะไรบางอย่างกับหมอนั่นเหมือนกัน เพราะว่าสีหน้าของเธอก็เหมือนกับว่าอยากจะฆ่าหมอนั่นมากๆ ซึ่งระหว่างที่แบรนดอนกับกิลดี้กำลังมองหาเป้าหมายตัวเอง ตัวหนังก็ได้ซูมออกมา จนทำให้พวกเราได้รู้ ว่าพวกเขาทั้งคู่ก็อยู่ในจุดซุ่มยิงเดียวกัน ต่างกันแค่อยู่คนละชั้นแค่นั้นเอง ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่โคตรจะบังเอิญมากๆ และแล้วในจังหวะที่ทุกคนกำลังตึงเครียด จู่ๆรถคันหนึงก็ดันบีบแตรขึ้นมา นั่นก็เลยทำให้ทั้งยูกิแมรี่เจนและก็ราดีที่นั่งเกรงอยู่แล้ว ทั้ง 3 คนก็ได้เผลอลุกขึ้นมาจากโต๊ะด้วยความตกใจ นั่นก็เลยทำให้ต่างฝ่ายก็ต่างรู้ ว่าพวกเขาคงเป็นศัตรูกันแน่ๆแดกที่เห็นเขาก็ได้สั่งให้กิลลี่ลงมือจัดการกับแมรี่เจนซะทว่ายูกิก็สามารถช่วยแมรี่เจนหลบกระสุนไปได้ทันเวลา และในระหว่างที่ยูกิกำลังเข้าเผชิญหน้ากับราดีแมรี่เจนที่วิ่งสับตีนแตกเธอก็สามารถรอดกระสุนของกิลลี่ไปได้อีกแดกที่โคตรจะหัวร้อนเขาก็เลยจะลงไปจัดการเรื่องนี้เอง ส่วนกิลลี่ที่ทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่าง แกก็กระโดดลงตึกไปได้เลยทว่าในจังหวะที่แดกกำลังลงไปแบรนดอนที่มองจากวิถีกระสุนของกิลลี่ ในที่สุดเขาก็รู้ตัวว่าเจ้าพวกนั้นอยู่บนหัวเรานี่เอง พอซีโร่เขารู้ซีโร่เขาก็เลยจะขึ้นลิฟต์ไปจัดการกับพวกนั้น และในตอนที่ประตูลิฟต์เปิด ปรากฏว่าแดกก็อยู่ในลิฟต์พอดี พอได้เจอหน้ากันแบบโคตรจะไกลซีโร่เขาก็เลยไม่รอช้ารีบวิ่งเข้าไปซัดกับแดกในลิฟต์โดยทั้งสองคนก็สู้กันแบบเอาเป็นเอาตายมากๆ ชนิดที่ว่าถ้าเกิดไม่มีใครตาย พวกเขาก็คงจะไม่หยุดแน่ๆ ทั้งสองคนได้ซัดนัวแลกหมัดกันไปมาอยู่พักหนึ่งเรียกได้เลยว่าการสู้ของพวกเขามันก็โคตรจะสูสี โดยที่แดกกับซีโร่เนี่ยก็กินกันไม่ลงเลย แต่แล้วจังหวะสุดท้ายที่ซีโร่ได้ถูกแดกรัดคอเอาไว้ ปรากฏว่าซีโร่ก็เหลือบไปเห็นปืนที่มันตกอยู่ตรงพื้น ซึ่งระหว่างการสู้ก่อนหน้านี้เขาเองก็ได้ถอดแมกกาซีนออกไปแล้ว ทว่าที่ขาของแดกเขาก็มีแม็กสำรองอยู่ด้วย ซีโร่เขาก็เลยใช้จังหวะนี้นี่เอง หยิบแมกกาซีนมาจากตัวของแดก จับมันยัดใส่ปืนแล้วก็ยิงเสยคางแดกไปเต็มๆ สุดท้ายแดกก็ได้ถูกยิงตายคาหลังเขา ส่วนทางด้านยูกิที่กำลังห้ำหั่นกับราลี่ถึงแม้ขนาดร่างกายของเธอมันจะห่างกับราลี่อยู่มากทว่าตัวยูกิที่เคยเป็นถึงนักฆ่ามือฉมังฝีมือของเธอมันก็ไม่ใช่ระดับคนธรรมดาอยู่แล้วขนาดที่ว่าทำเอาราลี่นี่เลือดอาบหน้าจนโชกแต่ยังไงซะจากการยิงปะทะกันเมื่อกี้มันก็ได้ส่งผลทำให้ตำรวจแห่กันมาที่เป็นขโยงราลี่ที่ไม่รู้จะหนีไปทางไหนหมอนี่ก็เลยเอาเศษกระจกมาเป็นมีดแล้วก็จับผู้หญิงคนหนึ่งเป็นตัวประกันเอาไว้ทางด้านยูกิเธอก็เลยอาศัยจังหวะชุลมุนหลบหนีไปก่อนซึ่งในตอนที่ตำรวจกำลังหาทางจัดการกับราลี่แบรนดอนที่ซุ่มดูทุกอย่างอยู่บนตึกเขาก็ได้ใช้ปืนไรเฟิลในมือยิงแสกกระบาลฆ่าราลี่แบบโคตรจะแม่นทำเอาทางฝั่งกิลลี่ที่มองอยู่เหมือนกันพ่อกิลลี่เขารู้ว่าฝั่งนั้นมีมือสไนเปอร์อยู่ด้วยกิลลี่ที่ไม่รู้ว่าหมอนั่นยิงมาจากตรงไหนก่อนจะถูกฆ่าตายไปคนหนึ่งเขาก็เลยรีบเก็บปืนใส่กระเป๋าแล้วก็หนีกลับออกมาและก็โชคดีที่เขาเองรอดสายตาตำรวจจนสามารถหนีกลับมาได้ส่วนทางฝั่งพวกของแบรนดอนด้านซีโร่ที่เขาได้ไปจัดการกับแดกตัวเขาเองก็ได้หยิบโทรศัพท์ของหมอนั่นติดมือมาด้วยซึ่งพอกลับมาให้พีทเช็คพีทเขาก็ได้เจอข้อมูลข้างในโดยมันก็เป็นข้อมูลการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์โดยที่ข้างในมันก็ได้บอกว่ามีผู้หญิง10กว่าคนถูกขนมาด้วยเหมือนกันไม่หนำซ้ำข้อมูลที่ว่ามันก็ยังมีทั้งที่ส่งและก็เวลาระบุเอาไว้ทำให้หลังจากได้รู้ว่าแก๊งค้ามนุษย์ของแดกมันจะไปไหนกันต่อทางฝั่งแบรนดอนก็เลยเตรียมตัวจะไปฆ่าล้างบางผู้มันที่นั่นส่วนทางด้านกิลลี่หลังจากที่กลับไปถึงที่กบดานแล้วกิลลี่ก็ได้บอกกับพี่ชายว่าคนอื่นนอกจากเขาเนี่ยตายหมดซึ่งถึงแม้จะเป็นแบบนั้นแต่ในเมื่อกิลลี่ก็รอดมาได้มันก็ทำให้พี่ชายเขาโล่งใจมากเพราะว่าที่ผ่านมาเขาเองก็ห่วงกิลลี่ที่เป็นน้องชายอยู่ตลอดแล้วก็ถึงแม้แดกที่เป็นหัวหน้าจะตายไปแล้วแต่ยังไงซะพวกของกิลลี่ก็ยังมีงานที่ต้องทำให้เสร็จซึ่งงานที่ว่ามันก็คือการไปรับตัวผู้หญิงที่พวกเธอได้ถูกส่งมาพร้อมกับตู้คอนเทนเนอร์นั่นเองทว่าในตอนที่พวกของกิลลี่ขับรถมาถึงท่าเรือพวกเขาเองก็ไม่ทันรู้ตัวสิเนตว่าก่อนหน้านั้นทางด้านแบรนดอนกับซีโร่รวมถึงยูกิก็มาดักซุ่มรออยู่ก่อนแล้วซึ่งระหว่างที่เจ้าพวกนี้กำลังขนกล่องออกมาจากตู้ยูกิที่รับหน้าที่แทรกซึมเข้าไปเธอก็ได้เริ่มไล่เชือดคอคนของกิลลี่ไปทีละคนทีละคนและในระหว่างที่ฝั่งแบรนดอนกำลังทำหน้าที่ของตัวเองอยู่นั้นด้านสโตนที่มั่นใจมากๆว่าคุซามาโน่ต้องมีเอี่ยวกับเล็กแน่ๆตัวเขาก็ได้รอจังหวะที่คุซามาโน่ออกไปจากบ้านทำการแอบย่องเข้ามาในบ้านของคุซามาโน่ซึ่งปรากฏว่าในตอนที่สโตนเข้ามาเขาก็ได้เจอเข้ากับซองเอกสารที่ข้างในมันคือตัวตนใหม่ของเล็กรอลาเจ้าแม่แก๊งค้ามนุษย์ที่เป็นเจ้านายของแดกหมายความว่าก็เป็นคุซามาโน่นี่เองที่เขาเป็นหนอนบ่อนไส้คอยช่วยเหลือเล็กมาตลอดแต่แล้วก่อนที่สโตนจะโทรกลับไปบอกให้ซีโร่ได้รู้จู่ๆคูซามาโน่ก็ได้โผล่มาข้างหลังเขาซึ่งก็ดูเหมือนว่าหมอนี่ก็คงจงใจสร้างเหตุการณ์ให้สโตนเข้ามาในบ้านตัวเองเพื่อที่ว่าคูซามาโน่จะได้ฆ่าปิดปากเขาทิ้งแต่แล้วในจังหวะลั่นไกสโตนก็ได้แทงศอกสวนไปมันเลยทำให้คูซามาโน่ยิงพลาดสโตนเขาก็เลยใช้โอกาสนี้วิ่งหนีไปซ่อนแล้วตัวหนังก็ได้ตัดสลับกลับมาที่พวกของแบรนดอนโดยหลังจากที่ยูกิเธอเริ่มไล่ฆ่าไปทีละคนทีละคนสุดท้ายพวกของกิลลี่ก็รู้ตัวเข้าจนได้พวกมันก็เลยพยายามสาดกระสุนจัดการกับยูกิแบรนดอนที่ซุ่มรออยู่เขาก็เลยยิงเข้ามาช่วยมันก็เลยทำให้กิลลี่กับพี่ชายได้รู้ว่าไอ้พวกตำรวจมันพกมือสไนเปอร์มาอีกแล้วพี่ชายของกิลลี่ก็จะแยกไปจัดการกับแบรนดอนระหว่างนี้กิลลี่ก็ไปหาจุดที่คอยยิงช่วยเขาได้แล้วกันซึ่งในตอนที่สองพี่น้องแยกกันไป มันก็เป็นจังหวะเดียวกันที่ซีโร่จะตามมาช่วยยูกิข้างล่าง ในตอนที่พี่ชายกิลลี่จะขึ้นมาเล่นงานแบรนดอนพระเอกของเราก็เลยเกือบจะถูกเล่นงานไปแล้ว โชคดีที่เขายังพอไหวตัวทันหันกลับมารับมือได้อยู่ทว่าในตอนที่แบรนดอนกำลังสู้กับพี่ชายของกิลลี่เขาเองก็ถูกกระสุนของกิลลี่ยิงเข้ามาเต็มแขน ขณะที่ทำให้ปืนของแบรนดอนตกลงไปข้างล่างเลย แบรนดอนที่กำลังสู้กับพี่ชายของกิลลี่เขาก็ได้ตะโกนบอกให้ซีโร่รีบหาทางจัดการกับมือสไนเปอร์ซะ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเขารับมือแล้วจัดการเองทว่าซีโร่ก็บ่นบอกว่านายก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าคะแนนสอบยิงปืนไรเฟิลเนี่ยเขาที่โหล่เลยนะ แต่ด้วยความที่ก็ไม่เหลือทางเลือกอะไรอื่น เพราะว่าถ้าเกิดช้ากว่านี้แบรนดอนอาจจะถูกยิงตายไปก่อนก็ได้ ถึงแม้จะไม่ถนัดซีโร่เขาก็เลยต้องหยิบปืนไรเฟิลขึ้นมา พร้อมกับไล่หาดูว่ากิลลี่เนี่ยซ่อนอยู่ตรงไหน ซึ่งระหว่างที่กำลังหาซีโร่เขาก็ดูจะร้อนรนเอามากๆ แถมไล่ดูอยู่นานเขาก็ยังไม่เจอตัวมือปืนสักที แต่แล้วในท้ายที่สุดดูเหมือนว่าโชคก็จะเข้าข้างเขา เพราะว่าไม่นานนักซีโร่ก็เจอตัวกิลลี่เข้าจนได้ แถมในตอนนั้นเอง มันก็ยังเป็นจังหวะที่แบรนดอนกำลังไล่อัดพี่ชายเขา กิลลี่ก็เลยจะใช้โอกาสนี้ยิงจัดการกับแบรนดอน แต่พอเขาลั่นไกไปหาแบรนดอนที่กำลังจะคลานหนี จู่ๆพี่ชายเขาก็ดันลุกมาขวางกระสุนพอดี นั่นก็เลยทำให้กิลลี่เป็นคนลั่นไกฆ่าพี่ชายตัวเอง ซึ่งพอเขาได้เห็น มันก็ทำเอากิลลี่เขาอึ้งจนช็อก ตอนนี้นี่เองซีโร่ก็ได้ลั่นไกยิงจัดการกับกิลลี่ไปอีกคนหนึ่งรวมถึงทางฝั่งสโตนที่ก่อนหน้านี้เขาวิ่งไปซ่อนตัวจากคุซามาโนะปรากฏว่าสโตนเขาก็ล่อหมอนั่นเข้ามาในห้องนอน แล้วก็ใช้ไม้เบสบอลที่คุซามาโนะเคยเล่าให้ฟัง จัดการฟาดกระบาลคุซามาโนะจนน็อกสุดท้ายพอฝั่งพระเอกสามารถจัดการกับพวกชั่วได้แล้วเหล่าผู้หญิงที่ถูกส่งมาพร้อมกับตู้คอนเทนเนอร์ พวกเธอก็ได้รับการช่วยเหลือจากตำรวจ พร้อมกับที่ตอนนี้เองสโตนก็โทรมาหาแบรนดอน เพื่อบอกว่าเขาได้จับคูซามาโนะใส่กุญแจมือไปแล้ว รวมถึงเขาก็ได้หลักฐานที่เล็กเธอแกล้งตายแล้วด้วย จากหลักฐานที่ได้มา ป่านนี้เธอคงไปถึงอเมริกาแล้วมั้งซึ่งพอแบรนดอนได้ฟังคำนี้ พระเอกของเราก็เพิ่งจะรู้ตัว ว่าไอการที่คูซามาโนะช่วยเหลือเล็กข้ามประเทศ หมอนั่นก็คงจะส่งเธอมาพร้อมกับพวกผู้หญิงในตู้แน่ๆทว่าตอนนี้ผู้หญิงทั้งหมดก็กำลังถูกส่งไปที่โรงพยาบาล เพื่อจะตามมาจับเล็ก พระเอกของเราก็เลยรีบเอารถตำรวจแถวนั้นขับตามมา แต่ปรากฏว่าพอตามมาทัน ทางด้านเล็กตัวแสบ เธอก็ได้ฆ่าคนบนรถพยาบาลไปจนหมด รวมถึงตอนนี้เธอก็หนีไปไหนแล้วไม่รู้ ซึ่งทางด้านเล็กหลังจากที่หนีมาจากรถพยาบาล เธอก็อาศัยโบกรถที่ผ่านทางมาติดไปด้วย และเธอก็โชคดีที่บังเอิญมีรถคันหนึ่งจอดรับ พอขึ้นมาแล้วเล็กเธอก็เลยโกหก โดยได้บอกไปว่าเธอเพิ่งจะหนีมาจากคนที่ทำร้ายเธอ มันก็เลยทำให้ตัวเธอมีแต่เลือด แต่แล้วปรากฏว่ายังไม่ทันจะเล่าจบ ผู้หญิงคนขับรถก็ได้ถอดฮู้ดออก จนเผยให้เราได้เห็นว่าเธอก็คือแมรี่เจน คนที่น่าจะแค้นลอร่าเล็กที่สุดแล้ว ซึ่งฝั่งแมรี่เจนก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง เอามีดที่ได้มาจากยูกิปักไปเต็มท้องเล็ก แถมเธอก็ยังปล่อยให้เล็กนอนตายอยู่กลางถนน กว่าที่ฝั่งแบรนดอนจะตามมาเจอ ปรากฏว่าแม่นี่ก็ตายไปแล้ว และถึงแม้มันจะโหดไปหน่อยทว่าทั้ง 3 คนก็คิดเหมือนกัน ว่านี่มันคงจะสะสมกับสิ่งที่ลอร่าเล็กทำไปทั้งหมดแล้วแหละ สุดท้ายทั้ง 3 คนก็เลยเดินจากไป โดยทิ้งร่างของเล็กเอาไว้กลางถนนตรงนี้ พร้อมกับที่ตัวหนังในภาคนี้ก็ได้จบลงไปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง Sniper Rogue Mission ภารกิจล่าข้ามชาติ โดยในส่วนคะแนน ตัวหนังก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 4.7 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato 23% นะครับ ยังไงถ้าเกิดมีใครชอบการสปอยแบบนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าจะคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพวกเราจะหาหนังดีๆสนุกๆมาสปอยให้ฟังกันอีกนะ สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟกลับมาเจอกันใหม่หนังเรื่องหน้าครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ